ลาวเจอวิกฤตเศรษฐกิจ ล้มเหลวพี่น้องค่ะหลังจากที่อัปเกรดนะทุกคนค่ะเท่ากับทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองนะคะพี่น้องค่ะไม่ต่างอะไรกับขุดหลุมฝังตัวเองหลังจากที่ออกมาโพสต์นะคะพี่น้องค่ะกดเรทเงินในราคาเท่านั้นเท่านี้รับเฉพาะเงินกีบแต่ถ้าจะเอาเงินบาทหรือว่าเงิน US มาแลกเนี่ยคือเราต้องให้เรทที่ต่ำที่สุด กดเรทราคาในอัตราที่ตัวเองกำหนดไว้นะทุกคนแล้วสุดท้ายออกมาโพสต์ว่า อยากจะให้ไปแลกในธนาคารทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีแผนที่จะทำแบบนั้นล่าสุดนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เจอปัญหาหนัก คือเศรษฐกิจลาวย่ำแย่มากนะทุกคนแล้วยังไม่เป็นที่พึงพอใจแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือของต่างประเทศที่มาเที่ยวในลาวอีกนะคะพี่น้องค่ะเหตุผลนี่บอกเลยนะคะว่าลาวเท่ากับว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองยังไม่พอค่ะ นำซ้ำนะคะทุกคนค่ะเท่ากับขุดหลุมฝังตัวเองยิ่งทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่และทำให้เงินกีบของลาวร่วงลงไปหนักกว่าเดิมนะคะพี่น้องค่ะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชมนำกันค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง น้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องค่ะกำลังจะถ่ายคลิปพอดีเสียงฝนก็เทลงมาเทลงมาฝนเทลงมานะคะทุกคนวันนี้ตกไป2รอบแล้วนะคะที่นนทบุรีนะคะที่อื่นๆเป็นไงกันบ้างคะฝนตกหรือเปล่าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้าช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหน้าฝนแล้วเนาะยุงเยอะมากนะทุกคนระวังด้วยนะคะกลัวเป็นไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่นะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเฮามาเว้ากันต่อค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนแพรวาก็ไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้มาวันหนึ่งแล้วก็วันนี้เนาะเนื่องจากว่าวันนี้ก็ไปทำงานพิเศษนะคะก็ต้องขอขอบคุณคนไทยนะไว้นะคะที่เมตตาน้องแพรวานะคะมีงานพิเศษให้ทำอยู่ตลอดเลยวันอาทิตย์นะคะโอเคค่ะพี่น้องค่ะนี่เลยจ้าทุกคนค่ะหลังจากที่เราเจอประเด็นฮอตประเด็นฮอนนะคะพี่น้องค่ะคนลาวออกมาโพสต์นะคะมาปะนะมาว่าโอ้โหเจอเศรษฐกิจนี้เข้าไปแล้วทำให้เป็นยังไงนะทุกคนเอาจริงๆเลยคนลาวน้ำตาร่วงล่าสุดนะทุกคนกรรมตามสนองเหตุผลที่ คุณน่ะ ตั้งกฎราคา เรทเงินเองตามอำเภอใจ แล้วคิดว่าเซฟเงินกีบด้วยการไม่รับเงินบาทหากรู้หรือไม่ว่าค่ะหากรู้หรือไม่ว่ายิ่งเราทำแบบนี้ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจของเราร่วงจริงอยู่ว่า ทำถูกแล้วที่คุณเซฟเงินตราต่างประเทศที่ไม่อยากให้มาใช้ในลาว อยู่ที่เมืองลาวก็ต้องใช้เงินกีบ แต่สิ่งที่คุณทำผิดคือ คุณไปกดเรทราคาในอำเภอใจว่าไม่รับแลก แต่ถ้าแลกในเรทที่เป็นแบบนั้น มันได้หรอ เหตุผลแบบนี้คือทำให้รู้เลยว่า ลาวเราหรือว่าคนลาวเนี่ยสามารถที่ตั้งเรทเงินตามอำเภอใจเลยเหรอ แล้วสุดท้ายทุกคนค่ะ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในฝั่งลาวนะคนเขาก็นำเสนอเรื่องราวนี้ แล้วก็พอไปดูไปแลกในอัตราที่เฮ้ย เรทนอก คุณแม่ค้าชาวขายให้เรทเท่านี้ แต่ในธนาคาร 100 บาท เท่ากับ 70,000 กว่า และสินค้าที่นำจาก ฝั่งไทยเข้าในอัตราเรทที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะเรทที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่า โอ้โห ที่แท้แล้วคนลาวปั่นกระแส ปั่นเรทเงินแบบนี้ยิ่งทำให้เศรษฐกิจในลาวย่ำแย่ไปกว่าเดิมนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะของพี่ๆ FC เนาะเขาบอกว่า คือ ปัญหาก็คือ ทำไมประชาชนต้องออกมากดเรทราคาตามอำเภอใจ อันนี้คือเราตั้งข้อสงสัยเลยนะ จริงทุกคนทั้งที่รัฐบาลไม่ได้ออกมาประกาศให้ ความรู้หรือว่าให้เกตว่าอ่ะต้องตั้งราคานั้นราคานี้เลยนะ ไม่มีเลยทุกคน แต่คนลาวด้วยกันเองกลับมาปั่นกระแส ยิ่งทำแบบนี้ทำให้การท่องเที่ยวในลาวไม่น่าเชื่อถือ และทำให้นักท่องเที่ยวไม่ไว้วางใจในอัตราที่เราจะไปเที่ยวลาว แต่ต้องเจอเหตุกดราคาโกงราคาอะไรต่างๆนานา ทั้งที่ในความเป็นจริงทุกคนค่ะตามชายแดนไทยและลาว เรารู้เลยว่าไปแลกเงินในเรทราคาเท่าไหร่ เอาจริงๆเลยทุกคน ใครบ้างที่ไม่ต้องการเงินบาท ขนาดเพื่อนแพรวานะทุกคน เขามีเงินกีบไว้ในตัว 40 50 60 ล้าน เขาก็ยังต้องจำใจ เพราะว่า รู้เลยว่าเก็บเงินกีบไว้มันก็ไม่ได้มี อะไรเลย มันก็ไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้เรา ก็ต้องไปแลกเงินบาทไว้ถึงเราจะได้เรทที่ต่ำแต่เราก็อยากจะมีเงินบาทไว้ใน ครอบครองนั่นเองอ๋ออันนี้คือเรทนอกไง เห็นไหมคะ คนธรรมดานะ โอ้ขอโทษขออภัยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือโดนขาตั้งกล้องเต็มระบำเลยเนาะ นี่เลยแล้วขอย้ำนะทุกคนเนาะว่าอยากให้เราเนี่ย เปลี่ยนซะความคิดที่คนลาวหลายๆ คนบอกว่าเซฟ เซฟ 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 เซฟอย่างเดียว แต่ว่าคุณมาตั้งเรทราคาอัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองแบบนี้ ถ้าคุณโพสต์ว่ารับเฉพาะเงินกีบ อยากจะแลก คุณเข้าไปแลกในธนาคารเลย ประเด็นที่กระแสปั่นป่วนมันจะไม่มาแบบนั้น อันนี้คือคุณกดราคากันเอง สร้างความไม่น่าเชื่อถือ ถ้าคุณบอกว่ารณรงค์หรือเซฟเงินกีบลาว อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินลาว มันถูกต้องแล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว ถ้าเราไม่ใช้เงินตราต่างประเทศ โดยที่ใช้สุรุ่ยสุร่ายเลย ไปไหนก็ใช้แบบตามอำเภอใจ มันก็คงจะไม่มาถึงจุดนี้ แต่ถ้าหากว่าคนไหนที่มีเงินตราเหมือนที่ไทยก็สามารถไปแลกในธนาคาร แค่นั้นจบทุกคนค่ะ จบเลย แล้วเชื่อไหมคะว่าไม่มีคนไหนที่จะเอาไปตีแพร่ข่าวนี้เลย แต่คุณออกมากดเรทราคาแล้วมาโพสต์ว่าแลกในอัตราที่ต่ำที่สุด คือมันผิดแล้วว่า เฮ้ย ลาวเราเนี่ยสามารถที่จะตั้งเรทราคาตามอำเภอใจได้เลยเหรอ ไม่มีกฎหมายคุ้มครองในการอัตราแลกเปลี่ยนของราคาเงินตราต่างประเทศเลยเหรอ ทุกคนค่ะ คิดดูดีๆนะคะ พี่น้องคะ เรื่องนี้แพรวากะสิเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้อมูลต่างๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ
ว่า 1000 บาทนี่สิได้ 250,000 ຄືເພິ່ນວ່າຢູ່ບໍ່ເນາະ? ໃນມື້ນີ້ເລດເທົ່າໃດ?
730,000.
ຮະ?
730,000.
730,000 730,000 ກີບ. ໂດຍ 1,000 ໄດ້ເທົ່າໃດມື້ນີ້? 737,000. ຮະ ໄປແລກກ່ອນ. ໂດຍ ຮ້ານນີ້ກໍ 730,000 ເນາະ.
ทุกคนเห็นเลย เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะทุกคน ขนาดยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวที่มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายก่ายกอง เขาก็ยังไปหาความจริง หาข้อเท็จจริงมาให้ แล้วเชื่อไหมคะว่าสินค้าในลาวแพงมากทุกคนค่ะ แพงมาก แพงขึ้นกว่าเดิม เนี่ย แพรวานะ คุยกับเพื่อนเนี่ย รู้เลยว่าสินค้าในลาวนี้ขึ้น ทั้งที่ เพราะว่ามีข่าวออกมาแบบนี้ สั่งแบนราคาสินค้า สั่งแบนอาหารการกินในที่นำเข้าจากไทย แล้วรู้ไหมคะว่าเหตุผลนี้ยิ่งทำให้เศรษฐกิจหรือว่าสินค้าในลาวแพงยิ่งๆขึ้นไป เนี่ย เหตุผลหลักๆเลยคือมาจากนี่แหละ แม่ค้าชาวขาย แพรวาก็ไม่ได้โทษให้แม่ค้าชาวขายนะทุกคน มันเป็นการค้าขายเนาะ มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร อัปเกรดราคาเพื่ออยากจะให้มันสูงขึ้น แต่อยากให้คุณคำนึงถึง ผู้ที่เขาใช้และก็เดือดร้อนจริง ๆ นะคะ ทุกคนค่ะ ที่เขาเดือดร้อนจริงๆ เขาได้รับผลกระทบจริงๆ ไม่ใช่คุณอยากจะมาทำเล่นเพื่อความสะใจ เพื่อความแบบว่าอัปเกรดอะไรของคุณก็ได้ มันไม่ใช่นะ อันนี้คือขอเตือนคนลาวบางคนนะทุกคน ไม่ใช่หมดทุกคน แต่สิ่งที่คนลาวมานำเสนอว่าการที่อยากจะเซฟเงินกีบอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ นั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยกย่อง แต่การที่คุณจะมากดเรทราคา เขียนเรทราคาในตามอำเภอใจว่าถ้ามีเงินบาทเงินดอลลาร์มาแลก จะได้ให้เรทในเท่านั้นเท่านี้ นี่คือเป็นสิ่งที่ผิดและขุ่นเคืองใจสำหรับคนหลายๆ คนนะ ว่าเฮ้ย เราสามารถกดเรทราคาแลกเปลี่ยนในเท่านี้เท่านี้เลยเหรอ สามารถตั้งราคาด้วยตนเองได้เลยเหรอ ไม่มีกฎหมายอะไรเลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็เท่ากับเราอะทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองนะทุกคน โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ຮັບຊົມຮັບຟັງແລ້ວມີຄວາມຄິດເຫັນກັນແນວໃດກໍສາມາດຄອມເມັນพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทย แล้วก็พี่ๆ FC ทางฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ